สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับคุณครูน้ำนะคะ ในสัปดาห์ที่ 23 สาระการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องธรรมชาติรอบตัว หน่วยการเรียนรู้กลางวัน กลางคืน แต่สำหรับวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน พศ 2564 สาระการเรียนรู้ย่อยในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับความหมายของกลางวันแล้วก็ความหมายของกลางคืนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ แต่เราต้องไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะ นักเรียน นักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมไปกันเลยค่ะ
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเช้าเราเรียกว่าเวลากลางวัน เวลากลางวัน เราต้องไปโรงเรียนเวลาค่ำๆเราเห็นดวงจันทร์ เวลากลางคืน เด็กๆอย่าลืมห่มผ้า เข้านอนตามเวลา นิทราฝันดี ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเช้าเราเรียกว่าเวลากลางวัน เวลากลางวัน เราต้องไปโรงเรียนเวลาค่ำๆเราเห็นดวงจันทร์ เวลากลางคืน เด็กๆอย่าลืมห่มผ้า เข้านอนตามเวลา นิทราฝันดี
ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ วันนี้จะพานักเรียนมาท่องคำคล้องจอง เวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนนะคะ แต่เราต้องไปท่องคำคล้องจอง เวลากลางวันกันก่อนค่ะ นักเรียนพร้อมท่องตามคุณครูน้ำไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มท่องตามเลยนะคะ พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน อีกรอบนะคะ พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน ต่อไปเป็นคำคล้องจองเวลากลางคืนนะคะ กลางคืนเข้านอน พักผ่อนเข้าไว้ ไม่เดินเล่นใน ที่มืดอันตราย ท่องตามครูน้ำอีกรอบนะคะ กลางคืนเข้านอน พักผ่อนเข้าไว้ ไม่เดินเล่นใน ที่มืดอันตราย นี่ก็จะเป็นเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์และเสรีวันนี้นะคะ เราเรียนเกี่ยวกับ ความหมาย ของกลางวันและก็กลางคืนกันใช่ไหมคะ คุณครูน้ำก็จะให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันเป็นรูปดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ แล้วก็โชว์คุณครูน้ำแล้วก็เพื่อนๆโดยการถ่ายรูปนะคะ ในกิจกรรมเกมการศึกษานะคะครูน้ำมีเกมมาให้นักเรียนได้เล่น 2 ข้อด้วยกันนะคะ เป็นเกมจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน เรามาเริ่มข้อแรกนะคะ ข้อที่ 1 ครูน้ำก็มีรูปภาพกระเป๋า เห็นไหมคะ กระเป๋าสีชมพู1ใบ อยู่ด้านบนนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะมีรูปภาพให้นักเรียนเลือกนะคะว่าภาพไหนที่สัมพันธ์กับกระเป๋าบ้างนะคะ ภาพแรกภาพที่ 1 รองเท้า ภาพที่ 2 ดินสอสี ภาพที่ 3 กางเกง นักเรียนว่าภาพไหนคะที่สัมพันธ์กับกระเป๋าบ้าง นักเรียนขีดถูกเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วครูน้ำจะนับแล้วนะ 1 2 3 เฉลยค่ะ ดินสอสีถูกต้องค่ะเราไปข้อที่ 2 เลยค่ะ ครูน้ำก็มี รูป โรงเรียนนะคะ ดูสิคะว่าภาพไหนที่สัมพันธ์กับโรงเรียนนะคะ ครูน้ำก็มีรูปภาพให้นักเรียนด้านล่างนะคะ 3 รูปด้วยกัน เรามาดูรูปภาพที่ 1 คุณครู รูปภาพที่ 2 นางพยาบาล รูปภาพที่ 3 ตำรวจ นักเรียนดูสิคะว่า 3 ภาพนะคะ ภาพไหนที่สัมพันธ์กับโรงเรียน ให้นักเรียนขีดถูกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ ครูน้ำจะนับ1ถึง3นะ 1 2 3 เฉลยค่ะ คุณครูนี่เองถูกต้องค่ะ ใครตอบถูกทั้ง2ข้อบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะลูก การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ 4 คำนะคะ คำละ 2 แถว เว้นบรรทัดนะคะ เรามาดูคำที่ 1 rainbow แปลว่า รุ้ง คำที่ 2 sun แปลว่า ดวงอาทิตย์ คำที่ 3 moon แปลว่า ดวงจันทร์ คำที่ 4 night แปลว่า กลางคืน ทั้ง 4 คำเลยนะคะลูก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของคุณครูน้ำแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ